เบื่อการนั่งเรียนเลคเชอร์เดิมๆแบบไร้สีสันไหม ที่นี่ EventSPU เราทำให้การเรียนของคุณคือ Project จริง กับหลักสูตรสุดทันสมัย ที่เรียนรู้แบบ Project Based Learning ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 ปี 1 ค้นหา Passion ด้านอีเวนต์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสาย Production Creative หรือ Management พร้อมเรียนรู้พื้นฐานอีเวนต์ครบทุกสเกล ปี 2 เรียนแบบเข้มข้น เราจะให้คุณขายไอเดียจริงผ่าน Proposal สุดปัง พร้อม pitching งานกับลูกค้าตัวจริง และเรียนรู้อุปกรณ์ Event Production ระดับมืออาชีพ พร้อมนำ AI มาร่วมสร้าง Experience สุดว้าว ปี 3 จัดแค่อีเวนต์ไม่พอ เพราะเราจะให้คุณจัด Event Festival เรียนรู้ Event Design แบบครบทุกมิติ และเรียนรู้ Event Marketing เพื่อให้งานของคุณเป็นที่น่าจดจำ ปี 4 กับ Final Project สุดปัง เพราะคุณจะได้เป็น Organize จัดคอนเสิร์ตให้กับศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศ ที่คุณจะได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน พร้อมก้าวเข้าสู่โลกการทำงานกับบริษัทชั้นนำ ให้การเรียนของคุณคือ Project และมาสร้างสุดยอด Experience ได้ที่ EventSPU